สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับร้าน โรตีหวานเวอร์เวอร์เวอร์ เราจะบอกสถานที่ให้ฟังนะคะว่าเราอยู่ตรงไหน อยู่หน้าโรงพยาบาลโพธารามจังหวัดราชบุรีอำเภอโพธารามนะคะ แล้ววันนี้เรามีกี่ออเดอร์คะ
อำเภอมาที่ต่างจังหวัดไง
ลืมเอา น้ำมันใส่ มา
วันนี้เรามีกี่ออเดอร์
วันนี้เรามีสองออเดอร์มีไข่มะพร้าวนี่โอ้โหดูเนื้อมะพร้าวดิทุกคน เนื้อมันนิ่มมากเลย
ใส่อะไรนะ
นี่มีไข่มะพร้าวแล้วก็โรตีชีส
แล้วก็ธรรมดาด้วย
ร้านเราจะ
ก็ธรรมดาด้วย
คัด ร้านเราจะคัดแค่มะพร้าวนิ่มๆนะคะทุกคน
อ่า โอ้ เนื้อแบบเนื้อแบบนิ่มเลยอ่ะ เราไปเอามาจาก ไอ้อะไรนะ เขาหัวโกะซาน
อะไรจ๊ะ ไข่ฝอยทองกี่อัน
ไข่ฝอยทอง ครับสักครู่ครับ อืม ไข่มะพร้าวไข่ฝอยทอง เอาอะไรครับ ดูเมนูก่อนครับ มีเมนูหลากหลายเยอะแยะ พูดไฟแรงไปนิดนึง
อืม
ดีนะคุมเชิงได้นะ
เอาเดินไปไป
เอาโรตีธรรมดาสอง
ธรรมดาสองอันครับสักครู่ครับ
เอามาเอานะคะ
จ้า
ครับ ไข่ฝอยทอง
สอง ก็แบบหั่นเป็นชิ้นนะ ก็หั่นเป็นชิ้นนะ
หรือเอาแบบหั่นนั่นแหละ กินเปล่า
จะได้กินได้เลยไง
มี
ได้ไม่ต้องรอ
ก็ได้
เออ
เออ วางตรงนี้กัน ตัวเดียว
ธรรมดาสองอัน
โอ้
เดี๋ยวก่อนเขานะดู
ยี่สิบอัน
นี่ก็เดือนพฤศจิกาแล้วจะปลายปีปลายเดือนแล้วเข้าเดือนธันวาเดี๋ยวก็เข้าปีใหม่แล้ว
วันที่ทุกคนรอคอยก็คือวันสงกรานต์
วันอะไร
สงกรานต์
ไกลใช่ละเอาแค่วันปีใหม่นี้ก็พอแล้ว
ไม่เอาจะไปสงกรานต์เลย
ปีใหม่จะได้จุดพลุปุ้งปังปุ้งปัง
หนูไม่ชอบพลุ หนูต้องการวันสงกรานต์
น้ำไข่มะพร้าว
ตามจนมือพันไปหมดเลย
อืมหอมอ่ะ หอมมะพร้าวอ่ะมะพร้าวมันอ่อน น่ากินมากหอม หอมหอม โอ้ราดนมยังไม่มาใช่ไหม น้ำตาล อ่าดูใกล้ดูใกล้ใกล้ กดในนั่นด้วย อ่ะ อ๋อน่ากินไหม น่ากินไหมทำ อันนี้เป็นไข่ฝอยทอง มีไข่ฝอยทองสองแผ่น ยังไม่ได้ถ่ายหน้ามันใช่ไหม
ใช่
ไข่ฝอยทองฝอยทองนี่ก็มาจากเพชรบุรี ฝอยทองมันแห้งนุ่ม
ขี่รถไปซื้อที่เพชรบุรีหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
ซื้อฝอยทองแค่หนึ่งกิโล
กิโลนี้ระยะทางหรือว่าน้ำหนัก
เออ ซื้อฝอยทองหนึ่งกิโล
แต่มีมานะเนาะ กินเลย
เพื่อเอาสิ่งที่ดีมาให้กับลูกค้า
เรียบร้อย นี่เดี๋ยวดูนี่
วันอังคาร
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
เฮ้ยวันนี้วันอังคารกิน เค เอฟ ซี ไหมแม่
ดูดิ
ฮะแม่
ดูนู่น
นี่ เป็นไง หน้าตาน่ากินเปล่า
เหมือนในนี่เลยอะไข่ดาว
มันไม่หวานมากนะฝอยทองอันเนี้ย มัน จะหวานละมุนกำลังดีเลย นี่ราดนมแล้ว
นะคะ เราพันจน
แล้วต่อด้วยธรรมดาสองแผ่น นะครับ แล้วเหลือธรรมดาสองชีสหนึ่ง พรุ่งนี้ก็วันพุธแล้ว แป๊บๆเดี๋ยวก็หมดอาทิตย์ แป๊บๆก็สิ้นปี
และ เราก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปสองวัน
แป๊บนึงนะคะ สี่สิบบาทจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ของหนูใส่แค่นมนะคะไม่ไม่ใส่น้ำตาล
ได้จ้า
มา มา ชีสขึ้นมา
สั่งกี่อันสองนะ
ไม่สั่งสองเหรอ
เพิ่มก็ได้ เพิ่มไหม
ไม่ใช่เขาว่าเขาสั่งอันเดียว
อ๋อ
บอกขายจะขายยัง ไอ้เพิ่มอ่ะ ใส่ซอสเหรอ
นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าถ้าใส่ซอสมายองเนสกับมะเขือเทศมันก็จะเป็น แบบน่ากินน่ากิน เป็นเมนูลึกลับ ลึกลับแค่ ซอส
มาแล้ว มาแล้ว
รับอะไรดีคะ ว่างมากค่ะ
ขนาดนั้นเชียว
ขนาดนั้นเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กดหยุดเปิดใหม่
ว่างมาก
หืม
กดหยุดเปิดใหม่
อ้าว แล้วนี่ของใครล่ะ
เนี่ยเขาตั้งเอาไว้ไม่
กดเลยเหรอ
ใช่